เอาเลยครับก็กราบสวัสดีน้องๆหนูๆทุกคนกันด้วยนะครับแล้วก็คุณผู้ชมเนี่ยครับก็วันนี้นะครับเป็นวันที่ 15 นะครับผมการแข่งขันโปรลีกได้จบลงไปแล้วนะครับคนที่คว้าแชมป์ไปนะครับผมเป็นทีมของบุรีรัมย์นะครับผมโอ้โหบอกเลยว่าตึงจัดนะครับใครที่ได้ไปดูการแข่งขันนี่ถือว่า ได้ของรางวัลกันท่วมๆเลยนะครับเพราะว่าที่งานเนี่ยแจกของกันเยอะมากนะครับส่วนพี่ยังไม่ได้ไปนะครับทีมบุรีรัมย์นะครับผมได้แชมป์แล้วก็ตัวแทนของทีมประเทศไทยที่จะได้ไปแข่ง Free Fire World Series เนี่ยจะมีของทีม EXP กับ CGGG ด้วยนะครับก็จะมี 3 ทีมนะครับที่ได้ไปนะก็รอเชียร์กันนะครับผมในเดือนพฤศจิกายนที่จะถึงนี้นะครับเอาละครับคุณผู้ชมวันนี้นะครับพี่จะพามาดูคอมโบนักแข่งใช้กันนะครับผมก็ใครที่ดูการแข่งขันเนี่ยก็น่าจะคุ้นตา skill พวกนี้กันบ้างนะครับอ่ะคุณผู้ชมถ้าพร้อมกันแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันเลยฮะ มาครับยินดีต้อนรับเข้าสู่โหมดจัดอันดับนะครับอันนี้ก็พี่ก็สุ่มทีมมานะหวังว่าทีมจะแบกพี่แฮ่หวังว่าพี่จะแบกทีมแฮ่หวังว่าเราจะแบกกันแฮ่พอแล้ว และณวงฟ้าแห่งนี้มีผู้คนมากมายครับเดี๋ยวเรามาดู skill กันก่อนเลยนะครับ skill ที่เรามาวันนี้นะครับผมก็จะมีของจัสตินนะครับแล้วก็ของฮายาโตะนะครับแล้วก็ skill ของโซเนียนะครับและ skill กดใช้เนี่ยเป็นของเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยฮัสติยะฮัสติยะ อุ้ยเมื่อกี้เหมือนข้างหลังจะมีคนเดี๋ยวนี่ไงเจอแล้วมาก่อนมาก่อนเดี๋ยวขอเก็บก่อน เอาก่อนเลยเปิดก่อนได้เปรียบ จะไปไหนอุ้ยเขามีโซเนียปล่อยก่อนนะปล่อยก่อนเดี๋ยวก็ตุย เรียบร้อยล้มหนึ่งไปเรียกเพื่อนมา เพื่อนเขาอยู่ตรงนู้นครับ อุ้ยต้องไปช่วยเพื่อนเอาฝั่งขวาดีกว่าครับเพราะว่าฝั่งซ้ายมี2คนละตรงนี้เพื่อนเราตุยไปแล้วนะครับ เห็น โดนล้มอีกหนึ่ง และซ้ำไปก่อนเลย และตรงนี้ครับ FANJA เก็บไปอีกหนึ่ง EA โอ้โห ดูแข่งแล้วมันแบบเลือดมันร้อนอ่ะมีใครดูการแข่งขันแล้วแบบอยากจะกดเข้าเกมมาแล้วลงมาไล่ยิงคนจังเลยอะไรอย่างงี้ป่ะ <laughs> ผมเป็นนะแบบโอ้โหเห็นแล้วแบบอยากจะลงมาเล่นเลยแหละแบบ ถ้าได้ feel นั้นนี่แบบจะสนุกมากๆเลยนะอุ้ยเพื่อนโดนเรียบร้อยเพื่อนน่าจะล้มนะครับ ตรงไหนอ่ะอ๋อบนบ้าน ยิงมือได้ปะ ไม่ได้อีกแป๊บนึงนะเพื่อน หาไม่เจอเขาน่าจะหนีไปแล้ว เดี๋ยวไปช่วยเพื่อนก่อนอ้าวมีคนดึงแล้วนี่หว่า อุ้ยนี่ไง ยิงเพื่อนเรา มันยังอยู่แล้วเมื่อกี้วิ่งไปไม่เจอ วิ่ง นี่แน่เรียบร้อยหมดตี้ไปเลย เดี๋ยวเรามาดูข้อดีของคอมโบนี้กันบ้างนะผมว่าถ้าเอาคอมโบนี้มาเนี่ยมันจะมีข้อดียังไงกันบ้างนะครับ สกิลแรกนะครับผมเป็นของฮายาโตะนะครับอันนี้เราก็ทราบกันดีอยู่แล้วนะครับว่าหลังจากที่เราเลือดลดเนี่ยเราจะสามารถโจมตีเจาะเกราะได้มากขึ้นกว่าเดิมนะครับและถ้าเกิดศัตรูเนี่ยโจมตีจากด้านหน้านะครับเราจะสามารถรับ damage หรือว่าลด damage ที่ได้รับจากด้านหน้าเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรเลยนะครับแค่สกิลของเจ้าฮายาโตะตัวเดียวเนี่ยก็สามารถได้ทั้งอึดแล้วก็ยิงแรงไปด้วยเลยนะครับแล้วก็สกิลที่2เนี่ยเป็นของจัสตินนะครับผมเจ้านี้เนี่ยจะเป็นเน้นอึดล้วนๆเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็อยากให้เอามาด้วยนะครับแล้วก็สกิลที่3เนี่ยเป็นของโซเนียนะครับผมสกิลนี้เนี่ยเป็นตัวที่เพิ่งมาใหม่นะครับผมแต่เราได้ไปเห็นในการแข่งขันแล้วนะครับผมว่ามีการนำลงไปใช้นะครับผมบอกเลยว่าบางจังหวะเนี่ยมันสามารถใช้พลิกเกมได้จริงๆนะครับผมในการที่เราแบบโดนยิงปุ๊บแล้วเรามีโอกาสอีก3วินาทีในการสวนกลับเพื่อที่จะกู้คืนเลือดของเรากลับมานะครับผมโดยการที่เราจะไม่ล้มนั่นเองนะครับเจ้าตัวสกิลของโซเนียเนี่ยเหมาะกับคนที่ชอบบู๊นะครับผมเพราะว่าการที่เราไปบู๊เนี่ยเราโอกาสเสี่ยงเยอะมากนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยเหมาะสำหรับตัวชาร์จนะครับผมน้องๆคนไหนเล่นตัวชาร์จบ้างคอมเมนต์ให้หน่อยนะครับผมเพราะว่าตอนนี้ทีมพี่เนี่ยต้องการตัวชาร์จมากๆเลยนะครับเพื่อที่จะมาเล่นด้วยกันนะครับผมมาแบกพี่หน่อยขออนุญาตหาคนแบกฮะ <laughs> หาคนแบกแบบเนียนๆมาถึงสกิลสุดท้ายครับผมเป็นสกิลกดใช้นะครับบอกเลยว่าเจ้าตัวสกิลนี้ก็เราได้เห็นกันไปแล้วในการแข่งขันนั่นเองบอกเลยว่ากดใช้กันรัวๆเลยนะครับผมเป็นเจ้าสกิลวิ่งไวของทัศยะนั่นเองนะครับผมเป็นการพุ่งออกตัวออกไปไกลๆแบบฟู่ฟู่ฟู่อะไรอย่างนี้นะครับผมฮัฟฟู่ฮัฟฟู่ไม่ใช่เป็นการวิ่งออกไปพุ่งออกไปนะครับผมสามารถเอาไว้ใช้ได้สถานการณ์ที่หลากหลายนะครับผมไม่ว่าจะเป็นการโจมตีนะครับหรือว่าการวิ่งหนีนะครับผมสมมุติว่าเพื่อนเราตายหมดแล้วเนี่ยเราก็สามารถใช้สกิลนี้เนี่ยจุกออกมาจากพื้นที่ตรงนั้นที่กำลังบวกกันอยู่ได้นะครับผมหรือว่าเป็นการเข้าไป support เพื่อนนะครับผมโดยการใช้สกิลนี้นะผมพุ่งเข้าไปหาเพื่อนเนี่ยให้รวดเร็วได้ทันใจนะครับผมมีประโยชน์มากๆนะครับผมในบางจังหวะที่เราวิ่งธรรมดาเนี่ยมันอาจจะไม่ทันนะครับเจ้าตัวสกิลนี้เนี่ยช่วยได้เยอะมากๆเลยนะครับเพราะฉะนั้นคอมโบนี้นะครับผมพี่จัดให้เป็นคอมโบสายบู๊นะครับผมบอกเลยว่าเป็นอีกคอมโบหนึ่งที่ค่อนข้างที่จะครบ เรื่องการบวกการเดินเกมนะครับผมคอมโบนี้น่าสนใจมากๆนะครับผมเอาละครับคุณผู้ชมสำหรับคลิปวันนี้คุณผู้ชมคิดว่ายังไงก็อยากจะดูคอมโบสายไหนอีกก็สามารถคอมเมนต์ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน See you again next time ครับอย่าลืมกินข้าวกินปลาด้วยนะ จุ๊บๆ